Crispy คะคือคำว่า first กับคำว่า before มันต่างกันยังไง คือหนูนี่ไปเปิดดิกมาแล้วเขาบอกว่าทั้งสองคำนี้แปลว่าก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไป Crispy แน่เข้าใจหนูสิอธิบายจังสี่แล้วจ้ะ คือภาษาอังกฤษ ถ้ามันแปลเป็นภาษาไทยความหมายจะคล้ายๆกัน แต่มันจะแตกต่างกันถ้าเราไปเปิดใน English Dictionary นะคะ มันจะแตกต่างกันตามสถานการณ์นี้มาเริ่มต้นที่คำว่า first ก่อนนะคะ ออกเสียงตามก่อนนะ first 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 แปลว่าลำดับที่ 1 ชั้นที่ 1 นะคะ มันจะพูดถึงลำดับที่มากกว่า หลายๆ คนจะได้ยินคำว่า first floor first floor คือชั้นที่ 1 นั่นเองนะคะ มันจะพูดถึงลำดับที่ถึงชั้นที่นั่นเอง และมันยังแปลว่าแรก หรือว่าก่อนได้อีกด้วย อย่างกรณีที่เรากำลังจะเปิดประตูออกจากห้องอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นคนที่มีอายุเดินผ่านมาแล้ว เอ้ย ให้คุณก่อนแล้วกัน oh you first you first หรือว่ากำลังจะเข้าลิฟต์อย่างเงี้ย oh you first คุณเดินก่อนเลยฉันไม่ได้รีบจังสี่แล้วจ้ะ หรือว่ากรณีที่แบบ เฮ้ย ใครจะเป็นคนพูดก่อนวะ ใครจะเป็นคนทำก่อนวะ Who's first? Who's first? เฮ้ย ใครก่อนอะอะไร หรือว่า oh we can go first we can go first เฮ้ย เราไปก่อนก็ได้ หรือว่าเราไปคนแรกก็ได้ เพราะเราเสร็จหมดแล้วนี่ oh we can go first เฮ้ย เราไปก่อนก็ได้ จังสี่เป็น คราวนี้ฉันจะพูดถึงคำว่า before ออกเสียงตามนั้นมาจ้ะ before before ตัวนี้นะคะ แปลว่าก่อน ก่อนหน้า ก่อนถึง อย่างเช่น ก่อนบ่าย 2สิเขาใช้คำว่า before จะไม่ใช้คำว่า first นะคะ ก่อนบ่าย 2 before 2 p.m. before 2 p.m. ก่อนสถานีอโศกนะ before Asok station before Asok station ก่อนสถานีอโศกนั่นเองอย่าลืมลงก่อนนะจ๊ะว่างั้นมันสิไปถึงสถานีอโศกเข้าใจบอกก็ไม่ใช้คำว่า first เข้าใจไหมจะไม่ first อโศกจะไม่เป็นสิ before Asok station ก่อนถึงสถานีอโศกนั่นเอง before Tuesday before Tuesday ก่อนวันอังคารก็อาจจะเป็นวันจันทร์หรือว่าวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ before Tuesday แต่ถ้าคราวนี้ก่อนวันศุกร์จังสี่ก็ before Friday before Friday ก่อนวันศุกร์นะคะ ตัวอย่างเนาะ Oh I will call you before 2 p.m. I will call you before 2 p.m. ดิฉันโทรหาคุณก่อนบ่าย 2 แล้วกันนะคะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไม่เหมือนกันเลยตามสถานการณ์นะคะ จะพูดถึงลำดับที่ชั้นที่ หรือว่าคุณก่อน หรือว่าคุณพูดก่อนคุณไปก่อนเลย ใช้คำว่า first แต่จะพูดถึงก่อนถึงบ่าย 2 ก่อนสถานีอโศก หรือว่าก่อนที่คุณจะออกจากบ้านเนี่ย ใช้คำว่า before ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไป Crispy แน่เข้าใจปะ Love you bye.